มานั้นอ่ะ
ประมาณเท่าไหร่นะ
15 ถึง 20 นาที
มันก็จะตัดดับเลย
ถูก แล้วมันก็จะขึ้นไฟกระพริบตรงนั้นสีส้มๆเหมือนเมื่อกี้
โอเคครับ
เออ
ปรินเตอร์ยังสะอาดอยู่เลย
เพิ่งเอาล้าง
อะไรนะ
เพิ่งเอาออกไป
อ๋อเพิ่งเอาออกไป โอเค โอเค เข้าใจแล้วนะครับ
เพิ่งเอาออกไปเป่า
ด้วยโพรงกระรอก โพรงกระรอกก็ไม่ค่อยเลอะนะ เดี๋ยวดูข้างนอกให้ มันเป็นจังไดนี่
เดี๋ยวพอเปิดไว้อีกแป๊บนึง
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาตามอาการของ แอร์มิตซู Heavy Duty นะครับ inverter นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งกันนี่ครับ มันมี LED กระพริบนะครับ นี่ครับ 2 ดวงนะครับ ตรง LED ฝั่ง run นะครับ คือเปิดเครื่องกับฝั่ง timer นะครับ 2 ดวงนะครับ กระพริบต่อเนื่องเลยนะครับ กระพริบต่อเนื่อง อาการจะเกิดขึ้นก็คือเปิดเครื่องประมาณ 15 นาทีนะครับ ทำงานเย็นแล้วก็ทำงาน 15 นาทีแล้วก็สั่งตัดดับ แล้วก็มีการกระพริบนะครับ ฟ้องเตือนนะครับ นี่ด้วยประมาณนี้นะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดใหม่นะครับ เพื่อเช็คการทำงานของตัวข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เบรกเกอร์มันนะครับ เบรกเกอร์มันจะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเบรกเกอร์ใหม่นะครับ นี่ครับเบรกเกอร์มันอยู่ข้างบน เบรกเกอร์มีหลายตัวครับ แอร์มีหลายตัวนะครับ ทำการเปิดที่เบรกเกอร์นะครับ นี่ครับ สวิงมันจะเปิดนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ถ้าเป็น Mitsu Heavy Duty นะครับ เปิดแล้วก็ปิดพัดลมยังไม่ทำงานนะครับ มันจะ reset ของมันนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องเปิดที่รีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะอาศัยหารีโมทเลยนะครับ ไม่รู้วางไว้ตรงไหนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดที่รีโมทนะครับ เปิดที่รีโมทนะครับ สวิงทำงานนะครับ มีเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ โพรงกระรอกหมุนนะครับ รูปแบบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปตัวข้างนอกนะครับ ไปดูการทำงานของตัวข้างนอกนะครับ นี่ครับ พัดลมคอยร้อนทำงานได้ปกตินะครับ คอมเพรสเซอร์เดินปกตินะครับ ไอร้อนอยู่นะครับ ด้วยการทำงานของคอมเพรสเซอร์ปกตินะครับ ที่ไม่ปกติก็ตรงนี้นะครับ ที่เราเจออาการนะครับ ตัวฝุ่นนะครับ ฝุ่นเกาะตรงแผงนะครับ ระบายความร้อนนะครับ หนาเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะตีอาการเบื้องต้นน่าจะเกิดจากเลอะเนี่ยแหละครับ การระบายความร้อนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างแล้วก็ run ดูใหม่นะครับ โดยที่ผมล้างแล้วผมก็ run ดูประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่มีการฟ้องตัดของตัว แอร์นะครับ ด้วยรูปแบบนี้นะครับ ผมขอส่งงานลูกค้าเลยแล้วกันนะครับ อาการที่มันฟ้องกระพริบนะครับ เกิดจากตัวนะครับ outdoor นะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับ มันเลอะนะครับ ไม่สามารถ